ทำหน้าตึงๆใส่อ่ะ
เราสิไปถ่ายรายการนี่ดิ
ใช่ครับเดี๋ยวพี่
พี่เขาไม่ยิ้มเลย
ไม่ยืมผมเลย
ทำไมพี่
ทำหน้า
เดี๋ยวพี่
ทำหน้าตึงๆใส่อย่าง
ตึง
ยังไงพี่
เงี้ย
เอา
โอ้ดูขนาดพูดยัง
ยิงอ่ะ
ผมเสีย
โอ้ยดังแล้วหญิง
ใจมาก
นี่
ใช่ผมเสีย
ไม่พี่เขาปากเหม็นหรือเปล่า
คนดังเนี่ย เขาจะไปถ่ายรายการอีกนี่เขาจะไปถ่ายรายการช่องเจ็ด
ใช่คือยังไงคือ
ฝากด้วยนะฝากด้วยนะวันนี้นะครับเที่ยงครึ่ง
เที่ยงคืนโอ้ยเที่ยงคืน
ปากก็ไม่เอาอ่ะพี่ก็ไม่ยิ้มให้ผมเลยอ่ะพี่ทำหน้าตึงให้ผม
กูจะไปถ่ายเที่ยงคืนแหม
ไปหยิบทำไม
เที่ยงคืน
พี่เขาไปอ่านโบมาเยอะอ่ะ
อ๋อใช่ไหมอุ้ยแรงมาก
ไม่อ่านก็จะแก่ทำไงได้ ผมก็ว่าอยู่ทำไมพี่หน้าตึงๆ
แต่อย่างนอกครับไปพบ อี
ชาเขียว
ใช่เขียวก็เป็นขนมปัง ซิ่งอยู่ไหนวะ อ้าวใครเนี่ย
เรามาลดราคาจาก29 บาท
มันลดเหลือ
เอา
มาหลายดี
อาบน้ำยัง
ฮะ
ล้างหน้าเฉย
ล้างหน้าเฉยยังไม่อาบน้ำไปยัง
ๆเหมือนผู้หญิงมากเลยนะ ชูใจกันคิ้วให้ไม่ได้นะ
อะไรนะ
ชูใจกันคิ้วให้นี่ไม่ได้เลยนะไปบอกนะ
อ่ะมาดูคลิปนี้นะ
ดูคลิปนี้นะชูใจ
ฝากถึง
ฝากถึงด้วยกันคิ้วแบบนี้ไม่ได้นะ เขียนคิ้วออกไปข้างเครื่อง
คิวกี้
เขียนคิ้วเสียมตาเราเพิ่นปัดตะข้างเครื่องไงคือหางขึ้นไหมเพิ่นปัดตะคนข้างหน้าขึ้นไหมข้างล่างเพิ่นปัดขึ้นไหม ตั้งไงพี่ ปัดตะข้างในมองนี้มองเดียวพี่กิ๊ด30
คลิปนี้ฝากถึง
ฝากถึงชูใจห้ามกันคิ้วอีก
ห้ามกันเล่นอีกนะ
ไม่ให้กันคิ้วแล้วนะ ไม่ได้นะ ห้ามกันไม่ได้ก็คือเดินมาหานี่นะ
เห็นสิ่งครับ เบิร์ด ตานุ่มตานุ่ม
ต้นน้ำ
โอ้
เมื่อยปวดหัว
เมื่อยเหือน
นี่
น่าจะนอนก่อนนะเที่ยงสิออก เมื่อยขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอาตะกร้าก่อน เอา
ที่หลังหนักเรื่องเหลือซ่องมา
เส้นหนาแล้วนะครับเบิ้งคิว คิวบ่คิวก็เบิ่งคิวผมเอาครับ คิวบ่คิวก็เบิ่งคิวผม
ผมลงมานอนนี่
คิว คิวอะ
ช่วง ว่าผมลงตั้งแต่ ฉากหมอลำ
เป็นสีแดงๆมื้อนี้
อะไรแดง
ตา
มันบ่รู้ว่าเป็นเจ็บๆตา
เสียบๆบ่
เป็นน้ำเป็นน้ำอันน้ำอันนี้
แดงบ่เลยทั้งดังทั้งอันตาทั้งปาก ปากแดงเพราะว่าทาลิปนะครับ สวัสดีครับผมไอฮอดดี้โอไอดี้ไอดี้
ครับ
ฮะ
เจมจิ
เจจิ
เจมจิ
เจมจิโอ้ย กูก็ฟังมาคนหูเรื่อง
ทางไปจีน
เอา
ไปทางทางบดี
ไปกรุงเทพมันไม่อ้อมเท่าไหร่หรอก
ไม่ออกเท่าไหร่หรอก
บ่อ้อม อ้อมมาเยอะทางมันดี
บสว
สวัสดีครับ
ไม่อย่างน้อยบัดนี้
นอนอัน ว่าอะไร
นี่
นอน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 จะตื่นครับ
เราก็เตือน
ผมนอนนอนก็ตื่นครับ
สบายเนาะ
สบายครับนอนนอนก็ตื่นครับ
สบายแห้ง
อาการนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องถามว่าเป็นอะไรครับนอนลงหัวก็ตื่น
เพราะว่าใครเล่นแทน
นะ
อาจารย์วัง
พ่อบัง อุ้ยอย่าปากแก้
อย่าปากแห้งมาสิ
พ่อโจชิได้ยิน
โอ้ แล้วบุกทุกคลิปเด้
ว้าย ผมทำงานผมตั้งใจทำงานทุกงานครับผม
แต่ว่าตานี่ไม่ไหวเลยดิ ตานี่แปลกๆจะทำงานเนาะ
ผมตั้งใจทำงานครับผม
แบบใดเนาะ
อะไรอ่ะ
ได้อะไรอ่ะ
นี่ไงจะเอาเฉา
มีมคนหน่อยๆก็สื่อหลายแท้
กินเฉาก๊วยนมสดมา นี่ไม่เอาหรอก วันนี้ไม่กินอันนี้
หาแนวเสียบๆครับแต่บ่ฮู้ว่าไหนแนวเสียบ ลาบ
ใส่กินไรแซ่บไร
ลาบก็บ่เสียบดิ
เตรียมผงชูรสผงชูรส
โอ้ยเนาะ
กินไรแซ่บไรกินหน่อยแซ่บหน่อย
กินไรแซ่บหลายกินหน่อยแซ่บ
โอเคจ้า
มันแล้วแต่วัตถุดิบ
วัตถุดิบ วัตถุดิบก็มา
อันนี้ เออ ใช่ มันแล้วแต่วัตถุดิบนี่ก็วัตถุ
แล้วแต่วัตถุดิบ
เอออันนี้ก็แล้วแต่วัตถุดิบ
<laughs> ปอกผลไม้กินบ้าง กินในเด้อผลไม้แล้วไม่จะกินแนวอื่นไรมันแข็ง
พอแล้วมันไม่เดียวไม่มีหมดทุกบาท
จะกินแนวอ่อนๆมันแข็งๆโอ้ยเนาะ ไม่ยังกันนี่
พี่หอมจนเราได้ยัง ได้
พอแล้วไม่มีบอพอแล้ว
อ๋อนั่นไม่เห็นเนี่ย
บุญหลายแล้ว กูพี่บุญหลายแล้ว
ไหนกินน้องพ่อ โอวัลตินบ่ครับ
กาแฟขับรถ
อ๋อติ <laughs> ขับรถบ่มื้อนี้
ขับรถแล้วเนาะ หน้าบ่นั่น
ฮะ
คือเป็นสิวหลายแท้
คือบ่เฮ็ดคือบ่ท่าให้มันแล้วก่อนรถ
อิหยังบ่เข้าใจ
รถเฮ็ดแล้วแล้วแต่ว่าคือบ่เฮ็ดให้มันโดนมันจั่งสบาย จะบ่ได้ขับเอง
บ่เข้าใจ
เอ้าบ่ทันได้เข้าใจอยู่
ขับรถแหม
ขับรถ
แล้วเป็นหยังบัดนี้
เอ้าคือบ่มีคนขับให้คือแต่กี้
โอ้ จะบ่เขาเมือบ้าน
อ๋อเขาติดธุระ
ก็จะได้ลงทางข้าง
ขับรถปลอดภัยเด้อพ่อเด้อ เดินทางปลอดภัยพ้อกันพู้นแหละ ระยอง
มีแต่เบอร์ เอเบอร์ไม่มีแต่เบอร์อยู่นรก มีแต่เบอร์อยู่นรก
นั่นล่ะผมจะได้จ่ายตอนไหนเนี่ย กรุณาใช้เครื่องถัดไป
เอาเห็ดเนาะมันก็มีตัว
เขาบ่เห็นเลย
บ่ล่ะเฮ็ดมาแต่เกิด
ดังแท้
ดังแท้ แม่ให้มา แม่ให้มาไม่ให้ตังค์ไปเสริม
มันจะเป็นแบบนี้
อันนี้ไปเฮ็ดมาคือกันนี่
ให้หลัง
ดังเฮ็ดนี่
อยากเฮ็ดหรือเฮ็ดแล้ว
ดังเฮ็ด
คือกันเด้ มาเบิ่งคือกันเด้
ดังเฮ็ด บ่ได้เสริมเด้ เชื่อบ่
แม่นบ่ แม่นบ่
แม่นบ่ บ่ได้เฮ็ดนี่ดังแท้เลย บีบเบิ่งก็ได้บ่มีรอยบ่มีแสง เนาะ
อันนี้น้ำมันคือแหลกบ่ แหลกหนูไหมน้ำ ต้องเดียว
ครับผมคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ